ช่องทางชมสด วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วี เอส วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย ในศึกวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม เอ นัดสอง ความเคลื่อนไหวของ โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุล เตรียมนำ ตบลูกยางสาว วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยภายใต้การนำทีม โค้ชด่วน ดนัย ศรีวัชรเมธากุลจะลงสนามรอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม เอ นัดสองในวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้ด้วยการพบกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติมองโกเลีย ที่สนามชาติชายฮอลล์ สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง พี ที ที วี เอช ดี สามสิบหก สำหรับนัดแรก ตบลูกยางสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์ประเดิมการลงสนามนัดแรกได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อไล่ทุบเอาชนะ ตบสาวแดนจิงโจ้ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติออสเตรเลีย ต่อหน้าแฟนๆไปขาดลอย สามถึงศูนย์ เซตด้วยคะแนน ยี่สิบห้าต่อสิบสี่ ยี่สิบหกถึงสิบหก ยี่สิบห้าถึงยี่สิบสอง